ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน สำหรับ ในภัตตาหารเพลในวันนี้ อาตมาก็จะได้มากล่าวธรรมกถาสักเรื่องหนึ่ง โดยวันนี้นั้นตั้งใจจะพูดถึงในเรื่องของ อุเทสิกเจดีย์ นะ พวกเรา ฟังคำภาษาบาลีคำนี้ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ คำว่าอุเทสิกเจดีย์ ในชื่อนั้นมีคำว่าเจดีย์ เจดีย์นี่เป็นภาษาไทย ซึ่งมาจากภาษาบาลีก็คือคำว่าเจติยะ ซึ่งมีความหมายแปลว่า เป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึง นะ หรือว่าเป็นที่ตั้งแห่งการเตือนใจให้ระลึกถึงก็ได้ ส่วนคำว่าอุเทสิกะ นั้นก็แปลว่าอุทิศนั่นเองอุทิศให้แก่ นะ คำว่าอุเทสิกเจดีย์นี่เป็นชื่อของวัตถุสิ่งหนึ่ง เป็นชื่อของวัตถุอย่างหนึ่งที่เรานั้น สร้างขึ้นหรือเรากระทำขึ้น เพื่อที่จะอุทิศให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะ ในปัจจุบันอย่างเช่นในศาสนาพุทธ นะ ในชั้นของอรรถกถาท่านได้กล่าวถึงคำว่าอุเทสิกเจดีย์ ซึ่งมาในหมวดของเจดีย์ซึ่งมี4อย่าง นะพระเจ้าได้ตรัสถึงว่า สิ่งที่จะเตือนใจให้ระลึกถึงกุศลธรรม คือสิ่งที่ดีงามนั้นมีด้วยกันอยู่3ประเภท ประเภทแรกก็เรียกว่าเป็นปริโภคเจดีย์ คำว่าปริโภคเจดีย์ก็หมายถึง เจดีย์หรือว่าสิ่งที่เตือนใจให้ระลึกถึง พระพุทธเจ้า ซึ่งหมายถึงสิ่งของที่พระพุทธเจ้าทรงใช้สอย นะอย่างเช่นบาตรจีวร หรือสถานที่ สังเวชนียสถานต่างๆ ที่พระเจ้าทรงใช้สอยทรงเคยประทับเนี่ย เราก็เรียกว่าปริโภคเจดีย์ ก็คือเป็นเจดีย์ที่เก็บรวบรวมสิ่งที่พระเจ้าทรงบริโภคทรงใช้สอย นี่ประการแรก ประการที่สองก็เรียกว่าธาตุเจดีย์ ก็คือเจดีย์ที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้าไว้ นะเรียกว่า ธาตุเจดีย์ ประเภทที่สามเรียกว่าธรรมเจดีย์ ก็ได้แก่เจดีย์ที่เก็บเอาพระธรรมไว้ หรือว่าคำสั่งสอนที่พระเจ้าทรงสอนไว้ ซึ่งก็หมายถึง คัมภีร์ หรือว่าพระไตรปิฎกต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าเราเก็บรวบรวมคัมภีร์ใบลานแต่ อดีตมา หรือว่าพระไตรปิฎกก็ตาม เก็บรวมไว้ในสถานที่ใด สถานที่นั้นก็เรียกว่าเป็นธรรมเจดีย์ ตอนนี้ในชั้นของอรรถกถาก็ได้เพิ่มเจดีย์สุดท้าย เรียกว่าเป็นอุเทสิกเจดีย์นะ คำว่าอุเทสิกเจดีย์ก็หมายถึงเจดีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะอุทิศ ให้แก่พระพุทธเจ้านะในปัจจุบันเราจะคุ้นเคยกันดี ก็ได้แก่พระพุทธรูปนั่นเอง พระพุทธรูปนั้นถือว่าเป็นอุเทสิกเจดีย์ ก็คือเป็นสิ่งเตือนใจให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้ แต่ความเป็นจริงแล้วคำว่าอุเทสิกเจดีย์นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพุทธรูป อย่างเช่นว่าถ้าหากว่าเรามีก้อนหินสักก้อนหนึ่ง แล้วเราเอง ใช้ก้อนหินนั้นนะเป็น สัญลักษณ์ที่จะเตือนใจเราให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้ เราก็เรียกได้ว่าเป็นอุเทสิกเจดีย์เหมือนกัน หรืออาจจะมีท่อนไม้สักท่อนหนึ่ง เราจะมาแกะสลักเป็นลวดลายต่างๆซึ่งอาจจะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ก็ตาม หรืออาจจะเป็นรูปธรรมจักรอะไรก็ตาม แล้วทำให้เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้ เราก็เรียกว่าเป็นอุเทสิกเจดีย์เหมือนกัน คือเป็นเจดีย์เป็นที่ตั้งเตือนใจให้ระลึกถึง พระพุทธเจ้าได้นะ พระเจ้าตรัสถึงอานิสงส์ ที่เรานั้นบูชาเจดีย์ ว่าบุคคลใดก็ตามบูชาเจดีย์ทั้ง3ประเภทต้นนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่มีผลมาก มีอานิสงส์มากนะ ก็คือว่า บุคคลใด เมื่อได้เห็นเจดีย์ทั้ง3หรือว่าโดยในของอรรถกถาก็คือรวมทั้งประเภทที่4ด้วย แล้วเตือนใจเราให้ระลึกถึง สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงใช้สอยก็ตามพระธาตุของพระพุทธเจ้าก็ตาม หรือว่าพระธรรมคำสอนก็ตามแล้วระลึกถึงพระธรรมคำสอนได้ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้ก็ย่อมจะเกิด ความเป็นมงคลแก่ชีวิต ย่อมจะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นนะ ซึ่งการเกิดเป็นมงคลแก่ชีวิต เกิดเป็นบุญเป็นกุศลขึ้น ในการที่ได้สักการะบูชาเจดีย์นั้น อยู่ตรงที่ว่าผู้ใดก็ตามที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธา ในเจดีย์นั้นนะ น้อมใจให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผู้นั้นย่อมจะเกิดจิตที่เป็นกุศลขึ้น จิตที่เป็นกุศลนี่เมื่อเราเองมีจิตศรัทธาเลื่อมใส แสดงความเคารพนอบน้อมต่อผู้ที่ควรเคารพ ก็เรียกว่าเป็นการสร้างกุศลกรรมให้เกิดขึ้น เรียกว่าเป็นบุญประเภทหนึ่งนะ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราระลึกนึกถึงสิ่งใด หรือว่าเราเห็นสิ่งใดก็ตามแล้วเราน้อมระลึกถึง พระพุทธเจ้าได้ย่อมจะเป็นสิ่งที่มีผล มีอานิสงส์เกิดขึ้นก็คือเป็นการกระทำบุญอย่างหนึ่งนั่นเองเป็นการสร้างกุศลกรรมให้เกิดขึ้นอย่างหนึ่ง ในตัววัตถุที่มีอยู่ อย่างเช่นว่าพระพุทธรูปเป็นต้นนั้น ตามธรรมดาชาวบ้านเรา ชาวพุทธเราโดยทั่วไปเมื่อยังไม่ได้ศึกษาให้ลึกซึ้งลงไป บางครั้งเราก็ ไหว้พระพุทธรูป ด้วยความปรารถนาว่าท่านจะดลบันดาลผลสำเร็จให้กับชีวิตเรา เราก็ไปคิดว่าเวลาเราไปไหว้พระพุทธรูปที่ไหนก็ตาม อาจจะอยู่ในโบสถ์ หรือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงในที่ต่างๆเราก็คิดว่าถ้าหากเราไปไหว้แล้วเนี่ยท่านจะดลบันดาล สิ่งที่เราปรารถนาได้ก็เรียกว่าเราไปขอได้ ขอให้ท่านช่วยดลบันดาล ความสุขความเจริญให้กับชีวิต แต่ความเป็นจริงแล้วในหลักของพระพุทธศาสนานั้น การที่เรามีพระพุทธรูปก็ตาม มีการก่อสร้างเจดีย์ต่างๆขึ้นก็ตาม เราทำเพียงเพื่อต้องการให้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น คือจุดมุ่งหมายที่สำคัญต้องการให้ผู้ที่เห็นนั้น เกิดความเลื่อมใสศรัทธา แล้วน้อมจิตให้เป็นกุศล มีการกระตุ้นเตือนจิตใจของตน ให้ละชั่ว กระทำความดีทำจิตให้ผ่องใสนั่นเอง ผู้ใดก็ตามเมื่อได้เห็นเจดีย์ต่างๆได้เห็นพุทธรูปต่างๆแล้วมีจิตที่เลื่อมใสศรัทธาในพระธรรมคำสอน ทำให้ระลึกถึงจริยวัตรอันงดงามของพุทธเจ้า ความเสียสละของพุทธเจ้าเป็นต้น และเกิดจิตเลื่อมใสส่งเสริมให้เราทำความดี อย่างนี้ก็เรียกว่าเกิดเป็นกุศลขึ้นเป็นบุญขึ้นที่แท้จริง เหมือนอย่างที่พระเจ้าตรัสไว้ ก่อนที่จะปรินิพพาน ที่ได้ตรัสกับพระอานนท์ถึง สังเวชนียสถานคือสถานที่ที่พระเจ้า เคยใช้สอยนะเรียกว่าเป็นปริโภคเจดีย์ทั้งสี่ คือสถานที่ประสูติตรัสรู้ แสดงธรรมจักรเป็นครั้งแรก และก็สถานที่ที่ทรง ดับขันธปรินิพพาน นะ ว่าผู้ใดก็ตามที่มายังเจดีย์ทั้งสี่สถานนี้ แล้วเกิดจิตที่เลื่อมใส หรือมาที่นี่ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาแล้ว บุคคลนั้นเมื่อมาได้เห็นสถานที่อันเป็นทัศนียะ ที่ควรแก่การเห็นแล้วเกิดจิตเลื่อมใส ตายไปย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ในความหมายที่พระเจ้าพูดนั้น ก็หมายถึงว่าเมื่อเราได้เห็นสถานที่ที่พระเจ้าทรงใช้สอย นะซึ่งเป็นปริโภคเจดีย์เหล่านี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดจิตเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราน้อมจิตไปสู่การกระทำให้จิตนั้นเกิดความผ่องใสเกิดความเบิกบานใจ เป็นกุศลขึ้นก็เกิดเป็นกุศลกรรมนะธรรมดาคนเรานี่เมื่อเรากระทำกุศลกรรมให้เกิดขึ้น แม้แต่ในทางใจ นะ ก็ย่อมจะเป็นสิ่งที่มีผลมีอานิสงส์นะคนเราธรรมดาทำดีย่อมได้ดีนะ เจริญกุศลให้เกิดขึ้นก็ย่อมมีกุศลวิบากเกิดขึ้นแก่ชีวิต ฉะนั้นเมื่อเราเองได้พบเห็นสิ่งที่แทนให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วนะ เรามีจิตเลื่อมใสก็ย่อมจะเกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตเรา ฉะนั้นโดยสาระที่แท้จริงนั้นให้เข้าใจว่าการที่เราไปพบเห็น หรือว่าสักการะบูชาสถานที่เหล่านี้ ก็เพื่อให้เรานั้นเกิดจิตที่เลื่อมใสนั่นเอง คือเกิดกุศลจิตขึ้น แต่อย่าได้ไปคิดว่าสถานที่นั้นๆหรือว่าวัตถุนั้นๆที่ก่อสร้าง มีมากมายไปหมดนั้นจะนำมงคลมาสู่ชีวิต อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ตรงกัน อย่างเช่นว่าเรายกตัวอย่างว่า คนในประเทศอินเดียเนี่ย มีผู้ที่นับถือศาสนาฮินดู นับถือศาสนาอิสลามนะเป็นมุสลิมมีมากมาย ตอนนี้เมื่อเขาเองอยู่กับสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมจักรปรินิพพานเหล่านี้ หรือว่าได้เห็นเจดีย์ที่เก็บสิ่งบริโภคใช้สอยของพระพุทธเจ้าเก็บพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้า หรือเก็บพระไตรปิฎกก็ตามแต่เขาไม่มีจิตเลื่อมใส เขาอยู่ไปเขาเห็นทุกวันนะเห็นเจดีย์ทุกวัน แต่เขาก็ไม่ได้มีจิตที่เลื่อมใสศรัทธาไม่ได้มีความเคารพ อาจจะเป็นเพียงแค่ว่าไปอยู่ในสถานที่เหล่านั้นเพื่อการค้าขายเป็นต้น นะหรือว่าประกอบอาชีพกับคนที่ไปท่องเที่ยวเป็นต้น ฉะนั้นบุญกุศล ก็ไม่ได้เกิดขึ้น กับผู้ที่แม้แต่อยู่ในที่นั้น หรือว่าได้พบเห็นเป็นประจำนะเพราะในแท้จริงนี่บุญกุศลมันเกิดขึ้น ต้องอาศัยจิตที่สามารถโน้มน้อมไปสู่กุศลธรรมได้ คือโน้มน้อมไปสู่สิ่งที่ดีงามไปถึงพระพุทธเจ้าได้นั่นเอง แต่คนที่ไม่มีความนับถือศรัทธา แม้จะได้เห็นสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วไปอยู่ใกล้ พระธาตุของพระพุทธเจ้าแล้วแต่ไม่มีจิตศรัทธา บางคนถึงกับอาจจะดูถูกดูแคลน หรือว่าทำลายสถานที่เหล่านั้นก็ได้ แต่ที่จะเห็นได้ว่าการได้พบเห็นก็ตาม การได้อยู่ใกล้ก็ตามมันไม่ได้นำมาซึ่งความเจริญแก่ชีวิต โดยแท้แล้วการที่ได้พบเห็นการได้สัมผัส การได้อยู่ใกล้จะเกิดผลแก่ชีวิต ก็คือจะต้องมีจิตศรัทธานั่นเอง นะ ฉะนั้นตัววัตถุนั้นมันไม่สามารถที่ทำให้ใครไปสวรรค์ได้ วัตถุไม่สามารถที่ทำให้คนมีความเจริญได้ แต่โดยแท้แล้ววัตถุนั่นเอง ที่เรียกว่าเป็นอุเทสิกเจดีย์โดยรวมคืออุทิศให้แก่พุทธเจ้านั้น จะเกิดประโยชน์แท้จริงก็ต้องสามารถโน้มน้อมจิต ของชาวพุทธนั้นให้คิดถึงพุทธเจ้าได้ ให้คิดถึงพระธรรมได้ให้คิดถึงพระสงฆ์ได้ ฉะนั้นฉันใดก็ฉันนั้น ในการที่เราเอง ได้กราบไหว้บูชา พระพุทธรูปที่มีอยู่มากมาย หรือแม้แต่พระเครื่องที่สร้างกันในปัจจุบัน เป็นวัตถุมงคลต่างๆนั้นก็ให้เข้าใจว่า ประโยชน์ที่แท้จริงหรือความหมายที่แท้จริง ของการเคารพบูชาวัตถุเหล่านี้ ก็เพื่อให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง การระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วยังจิตให้เป็นกุศล ยังจิตใจให้เบิกบานผ่องใส มีหิริโอตตัปปะละชั่วทำดีนี่เอง ที่จะทำให้บุคคลนั้นเกิดเป็นบุญขึ้นมา เกิดเป็นมงคลแก่ชีวิตขึ้นมา แล้วก็จะนำชีวิตบุคคลนั้น ให้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม และก็จะนำ ความดีงาม กลับมาสู่ชีวิตของบุคคลนั้นนั่นเองนะ ฉะนั้นความเข้าใจที่ว่า เราเองไปไหว้พระ แล้วจะให้พระ คุ้มครอง ไปคิดว่าพระพุทธเจ้าท่านจะต้องมาดลบันดาล ผลสำเร็จให้กับชีวิตเรานี่ เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูก นะไม่ถูกต้อง เพราะจริงๆแล้วนี่พระพุทธเจ้านิพพานไปนานแล้ว พระพุทธเจ้านิพพานไปถึง 2,500 กว่าปีแล้ว ท่านไม่ได้กลับมาจากพระนิพพานมาดลบันดาลอะไรให้ใครได้นะคือท่านนิพพานไปแล้วคือไม่กลับมาพบใครอีก แต่ว่าคุณความดีของท่านต่างหาก คุณแห่งความเป็นพุทธเจ้าที่ได้ประพฤติปฏิบัติดีมา คุณแห่งพระธรรมที่ท่านได้แสดง คุณแห่งพระสงฆ์ที่ได้ประจักษ์เห็นในปัจจุบันนั่นแหละ ที่จะโน้มน้อมจิตเราให้ตั้งมั่น เกิดสิ่งที่ดีงามแก่ชีวิตนะฉะนั้นเมื่อเราเองได้กราบไหว้ พระพุทธรูป เราได้ห้อยพระเครื่อง ก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะ คือเราจะต้องคุ้มครองพระท่าน เราให้พระ เรากราบไหว้พระท่าน เราก็นำเอาธรรมะของท่านนั้นนะมาประพฤติปฏิบัติ ให้เรานั้นมีกำลัง มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง แล้วเราก็จะคุ้มครองพระท่านได้ให้ท่านอยู่ดี นะแต่ถ้าหากว่าเราไปคิดว่า จะให้พระท่านคุ้มครองเรานะอย่างเช่นเราไปไว้ในรถอย่างเงี้ย บางคนก็หันหน้าพุทธรูปออกไปข้างนอกนู่น ออกไปข้างหน้านู่น กะว่าให้พระท่านเห็นก่อนนะเวลาขับรถเนี่ย เวลามีอะไรพระท่านจะได้บังคับรถ ไปทางซ้ายทางขวาไม่เจอรถชนอย่างเงี้ย อันนี้เข้าใจผิดนะ ไม่ถูก เวลาไว้พระในรถเนี่ยตัวอย่างว่า เราไว้พระในรถ เราต้องหันหน้าพระเข้าหาเรา นะคือเราหันหน้าเข้าหาเราให้เราไหว้พระ เราไหว้พระแล้วเราใจเย็นตั้งสติขึ้นมีจิตเป็นกุศล แล้วก็ขับรถดีๆไม่ให้รถมันชนเราจะได้คุ้มครองพระนะ ไม่ใช่ว่าเราหันก้นพระมาทางเรา นะไหว้พระเราไม่ได้ไหว้พระแต่ไหว้พระท่านหันหน้าไปโน่น ไปคุ้มครองเรานะเรียกว่าให้ท่านเป็นกองหน้านะมีอะไรให้ท่านโดนก่อนอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะ ความจริงการไหว้พระคือเราเนี่ยคุ้มครองพระนะ เราบูชาพระให้จิตเราเป็นกุศล เราจะได้ไม่ประมาทนะจะได้ขับรถด้วยความระมัดระวัง เราก็คุ้มครองพระ พอเราคุ้มครองพระเราคุ้มครองตัวเราเองได้ เราทำสิ่งที่ถูกทำสิ่งที่ดีชีวิตเราก็มีสุขนะแต่ถ้าเกิดเราให้พระท่านคุ้มครองเราเราก็ประมาทสิ เราไปคิดว่าพระท่านจะคุ้มครองเราเราก็เลย ไม่ตั้งสติขึ้น ไม่ดูแลตัวเอง คิดว่าเรามีพระห้อยแล้วหน้ารถหรือเรามีพระห้อยคอแล้ว หรือวันนี้เราเองไปที่วัด เราไปกราบพระไปขอพระท่านแล้ว เดี๋ยวพระท่านจะดลบันดาลให้ อย่างนี้ ชีวิตเราก็จะดีขึ้นไม่ได้นะฉะนั้นในที่นี้ก็ขอให้เรานั้นได้เข้าใจความหมายของเจดีย์ทั้ง4ประเภท โดยเฉพาะเมื่อรวมลงก็เรียกว่าเป็นอุเทสิกเจดีย์นะก็คือสิ่งที่ จะเตือนใจเราให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้เกิดกำลังใจ ให้เกิดการเตือนจิตให้ประพฤติปฏิบัติดีแล้วชีวิตของเราทุกท่านก็จะได้ มีความสุขความเจริญ ด้วยกันทุกคน เอาล่ะวันนี้ ได้กล่าวธรรมกถามาพอสมควร นะ ก็ว่าพวกเรานั้นจะได้ประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ชีวิตเราจะได้ดำเนินไปในแนวทางของสัมมาทิฏฐิ แล้วก็มีชีวิตที่มีความสงบ เย็นมีความเบิกบานใจ ด้วยกันทุกท่านนะ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านได้รับฟังพรจากพระสงฆ์ต่อไป